สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราพาทุกคนเข้ามาในป่า เพื่อที่จะสร้างที่พักแล้วก็ทำอาหารนะคะ วันนี้เนี่ยเรามากันสองคนนะคะ มากับเพื่อน ก็คือน้องดานะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะนั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ดูลาดเลาไว้นะไว้แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยจะสร้างที่พักบนต้นไม้ต้นนี้นะคะ และข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นที่พักของเรานั่นเองนะ มันนี่มันยากตรงไหน
มาม่าเดี๋ยวมาเผ็ดที่สุดมาม่าทุกคนอีกอะ
ฮะ
โอเค โอเคมาม่าจะเรียกว่ามาม่าก็เฮ่เฮ่เนี่ยนะ
เออ
ซองสีดำเนี่ยนะ
ตั้งเนี่ย มาม่าไอ้นั่นน่ะมันเผ็ดเอ้ยมันแพงเกินไปเราเอามาม่าธรรมดาแล้วเราก็ใส่พริกเพิ่มไง
อืม
แพงไม่แพงก็ไม่รู้ไม่เคยซื้อ
ซองแล้วก็ได้ไหนสี่สิบห้าสี่สิบเก้าห้าสิบเก้าเลยไอ้เฮ้แบบเธอ
สี่สิบห้า อืม
สิบบาทกับพอจอสี่ กรอบพาริบัวพาริบัวก็ลืมสิ จะได้ทอให้หนึ่ง
อืม ไม่ใช่ เฮ้ย กำลังรวมไปหมดแล้ว เขาเอาอะไรมาแต่เถาวัลย์มีหรือเปล่าเนี่ย
แกเราเป็นสื่อ
เมื่อเราเอาไม้มาเรียงต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอาเถาวัลย์เนี่ยมามัด ให้หมดทุกท่อนเลย สร้างที่พักแบบง่ายๆนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ที่พักของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยขึ้นได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเออน้องดาเนี่ยจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เราอะกล้าขึ้นอยู่แล้วนะ ที่พักของเราเนี่ยยืดหยุ่นมากนะทุกคนนี่เป็นอย่างนี้
งั้น
แข็งแรงนะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราก็จะลงไปทำอาหารข้างล่างกันก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นมานั่งบน อ่า แล้วค่อยขึ้นมาบนที่พักนะ
โอ้ดีแต่กาแดงอะไรอาเจ
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะ เราจะใส่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไป แผ่เราสักทีกันเลย
เดี๋ยว จะกินแล้วพูด
นี่ค่ะทุกคนหน้าตาน่ากินมาก หอมด้วย เดี๋ยวเอาขึ้นไปกินข้างบนกัน ชิโกรีเปล่า ไม่ตกหรอกเนี่ย เนี่ยทำยังไงก็ไม่ตกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มากขึ้นนะ
โทรไม่รู้นี่สิช่วยยาคุงนั่นช่วยยาคุงอ๋อละมันถอดอะไรดีแล้วถอดถอดสินะสิ
อืม ฮะ
ทำไปหาได้ใช่
เย่และถอดเดียเฮ้ย
แกนำที่พูดมัน
เฮ้ยลืม เอาช้อนไหมหน่อยดิ ไม่มีช้อนอ่ะ ขึ้นเถอะ มา
เนี่ยเออถอดสีสีละ เออถอดสีสีละคุยเราแค่ก็สีใหญ่
อันน่ะไหนๆก็มาแล้วนะ
เออ ถอดสีเลยใช่
<laughs>
这个我给的这个，托子谁给谁了？哎，那过来，好谁呀？嗯，这是特别的，嗯，我叫什么？
ขึ้นไม่ได้จริงเหรอ
太大刚刚，
มันไม่ได้จริงเหรอ มันแบบมันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ ฮะ
太大个了，
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปกินข้างล่างก็ได้
ใช้พินเลยเมื่อกี้
กินคนเดียวมันไม่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้างล่างดีกว่า
เนี่ยมามา
ช้อนมีอันเดียว
อีละอีโอ้ได้ไทยนะน้ำปลากลัวแล้วเนี่ยจะไทยนะนี่หรอ
ถ่ายแล้ว ตอนนี้ถ่ายแล้วเนี่ย <laughs> มากิน
อืม
ต้องกินให้หมดนะเนี่ย ตอนแรกอ่ะนึกว่าจะให้แข่งกิน แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเป็นโรคกระเพาะค่ะทุกคน ก็เลย ไม่ต้องแข่งแล้ว เดี๋ยวไม่สบาย แค่นี้ก็เผ็ดแล้วอ่ะ ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มแล้วนะ แค่นี้ก็เผ็ดมากแล้วนะ อือหืออือหืออือหือควัน
คือได้ไทยอืม
น้ำตาไหลเลย
เผ็ดแต่เลยทอรถแค่ไทยไทยตลาดแค่ตัน
อืม
มันเฮ้ยไปเจอไง
ถือหน่อย
แต่ยังใช่แต่ความพูดนั่นแหละ
อืม
特别。
ใช้มือดีกว่า ติดคอ เพื่อนบอกกินคนเดียวระวังติดคอนะ ติดคอจริงนะเนี่ย ไปไหน วันนี้มาม่าสามถุงอะ บะหมี่สามถุงอะกินคนเดียว หิวน้ำ ทุกคนคะเมื่อกี้ระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็ได้หน่อไม้มาสองหน่อนะหน่อเนี่ยอ้วนมากเลย ถ้าหาเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยนะ กินอาหารอิ่มแล้วนะเราก็จะขึ้นไปนอนข้างบนนะ โอ้โห สนุกมาก ดู ห้างนี้สร้างแบบ รวดเร็วมากนะคะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเสร็จแล้วห้างของเราเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วนะเราก็จะนอนพัก บนห้างอย่างสบายใจ ไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นแน่เหรอ
กลัวความสูง
เถาวัลย์อันนี้มันเป็นเถาวัลย์ที่ใหญ่มากแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะ เฮ้ยสนุกดีนะเนี่ย อืม โอ้ เฮ้ยสนุกมาเล่นด้วยกันไหมเนี่ย มา ขึ้นมาเล่นข้างบน อ่านี่เราจะจะลองเดินดูนะว่าเดินเดินไปถึงนู่นได้ไหม
นี่
เนี่ย ไม่มีที่จับเลยนะจะลองเดินดูเด่นได้อะที ทุกคนคะเราจะเดินไต่เถาวัลย์อันนี้นะลองดูว่าจะเดินได้ไหม มีที่จับบ้าง เฮ้ย
จะซีว่าอากลาเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อากลาเลย
ลองดู
นี่
เอ้า มันไม่นี้เหรอ มันไม่สดเหรอ
หืมตะกี้ กลางไงนี่
ลองสิ มันอันนี้จริงอะเนี่ย มันยังสดอยู่เลยมั้ง อืม สดจริงด้วย น่าจะได้อยู่นะ ลองดู เฮ้ย ลายเรามีตัวช่วยก็คืออันนี้ นี่ เอามาเสริม โอ๊ยกระจอก อืม เย้ เราจะไต่เถาวัลย์อันนี้อีกรอบหนึ่งนะเพราะเมื่อกี้อ่ะ
นี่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  <laughs>
รถ การสร้างที่พักและก็การผจญภัยในวันนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่ยอมขึ้นเลยนะ เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่างค่ะทุกคน